ทดลองนวดกัวซายกกระชับผิวครั้งแรกด้วยเครื่องกัวซาไฟฟ้าจาก fuli อันนี้นะครับ มันยกขึ้นเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย นี่แค่ครั้งแรกเองนะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในchannel ของ FomefommeLog เองนะครับ เอาเป็นว่าในวันนี้เนี่ยโฟมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับการกัวซาด้วยเครื่องกัวซาไฟฟ้าจาก fuli ตัวนี้กันนะครับโฟมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบเข้าคลินิกอยู่บ่อยๆเนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออยากจะทำยังไงดีที่จะ maintain ความตึงความแบบยกกระชับของใบหน้าได้อีกทางหนึ่งเพราะว่าแบบเราก็แบบรู้สึกว่าการเข้าคลินิกบ่อยๆก็เจ็บตัวเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าพี่ๆบางคนอย่างเงี้ยที่เราเห็นตามช่อง YouTube ต่างๆเงี้ยก็เป็นแบบสาวๆอายุ สี่สิบ ห้าสิบ up แล้วแต่ว่าผิวหน้ายังดูแบบยังดูเด็กอยู่เลย ก็เลยเป็นเหมือนแบบ inspiration หนึ่งในการอยากจะลองนวดหน้าเองของโฟมนะครับผมโฟมก็เลยได้ทำการลองนวดหน้าด้วยตัวเองดูนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเข้ากับสรีระร่างกายเราเท่าไหร่ มันทำยากอ่ะ เพื่อนก็เลยแนะนำในเรื่องราวของการกัวซามานั่นเองนะครับ ถ้าจะพูดถึงประโยชน์ของการทำกัวซาเนี่ย เอาแบบคร่าวๆเลยละกันเนาะ อย่างแรกเลยเนี่ย มันก็จะเป็นในเรื่องราวของการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดไหลเวียนน้ำเหลืองอะไรแบบเนี้ย ผิวหน้าเราก็จะดูแบบ glow ใสมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ยังช่วยในเรื่องราวของสุขภาพได้ด้วยนะครับผม ในเรื่องของการนวดกดจุดต่างๆ บริเวณที่ปวดเมื่อยอะไรแบบเนี้ย มันก็ค่อยๆคลายแล้วก็จะหายปวดเมื่อยได้เช่นกันนะครับ แต่แค่ผิวหน้าเราเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบการขูดเบาๆ เพื่อให้มันมีความแบบมีเลือดฝาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับแรงมาก ก็เลยมาเจอกับเจ้าเครื่องนวดกัวซาตัวนี้นะครับผม วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองใช้ให้ดูกันว่าน้องเขาเนี่ยมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกในการเตรียมผิวนะครับผมเราก็จะต้องทำการล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็อาจจะทาครีมมานิดหน่อย หรือว่าเราจะรอใช้ครีมบำรุงผิวเนี่ยตอนที่เราทำการนวดหน้าก็ได้นะครับผม step ที่สองเลยนะครับผมก็คือการเตรียมอุปกรณ์ในการนวดหน้า นี่คือเครื่องกัวซาไฟฟ้าของแบรนด์ fuli นั่นเอง จะมีหน้าหน้าจอตรงนี้แล้วก็ปุ่มสองปุ่มที่จะเป็นปุ่มเปิดปิดอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมด ซึ่งโหมดของเขาเนี่ยสามารถเลือกปรับได้สองโหมดก็คือโหมดความร้อนแล้วก็โหมดการสั่น ก็สามารถปรับได้สูงสุดถึงเก้าระดับนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็มันไม่ได้สั่นแรงมาก ตรงนี้เนี่ยก็จะมีนี่ชึบนี่คือพี่หินเปียน หินเปียนโบราณอายุกว่าล้านปีนะครับผม ก็ต้องขอบอกก่อนว่าหินเปียนเนี่ยเป็นหินที่เกิดจากการสะสมของเศษหินเศษดินที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ซึ่งเขาบอกว่าหินเปียนเนี่ยจะมีคุณสมบัติในการช่วยขับสารพิษ ขับพลังงานที่ไม่ดีออกจากร่างกาย แล้วก็ไล่ลมร้อนออกจากร่างกายได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม บรรเทาอาการปวดศีรษะทำให้ร่างกายเนี่ยหายเหนื่อยจากการอ่อนล้า แล้วก็ทำให้หลับดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เวลาโดนผิวเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเป็นหินที่เป็นเหมือนแบบ หินกรวดแน่นๆแข็งๆอย่างนั้นนะครับ มันเหมือนแบบเป็นหินที่มีความโปร่งนิดนึง ก็โดนผิวแล้วก็จะรู้สึกแบบสบายมาก ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเออไอเจ้าน้อง fuli ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการผนึกกำลังระหว่างศาสตร์โบราณกับศาสตร์ยุค สองพันยี่สิบสาม ที่แบบว่าเออมาอยู่ในเครื่องเดียวกัน ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาทำการกัวซาผิวหน้ากันสักทีนะครับผม ขั้นแรกเราก็อ่ะลงเซรั่มไปก่อนเลยละกันเนาะเพื่อความแบบฉ่ำ glow นี่นะครับ ประมาณให้มันเปียกๆนิดนึง เปิด อ่า นี่ก็จะเห็นว่าเป็นระดับหนึ่งขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็จะกดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกว่าเราจะปรับโหมดไหนก่อนนะครับผม สีแดงน่าจะเป็นโหมดความร้อน แล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็นโหมดการสั่น โฟมจะเลือกความร้อนประมาณสักสี่ละกัน การสั่นเนี่ยก็จะเบอร์สาม และมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับผมว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องกัวซาท่าไหนอะไรยังไงบ้าง ก็ต้องขอบอกตามตรงว่าไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่าเวลากัวซาแล้วอย่างเงี้ยผมก็จะเปิดคลิป YouTube อะไรไปที่มันเป็นเหมือนแบบ follow along แล้วเราก็สามารถทำตามคลิปเขาได้เลย ก็แนะนำว่าให้เปิด YouTube นะครับผมลองดูว่าช่องไหนที่คุณอยากจะทำตามเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าโฟมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นมือใหม่แล้วอะเราคิดว่าทำแบบเนี้ยน่าจะดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพอมีความรู้แล้วเราพอแบบรู้แล้วว่าแค่ไหนยังไงถึงจะพอดีกับผิวหน้าเราอะไรเงี้ยก็ค่อยแบบไม่ต้องเปิดก็ได้ แล้วก็ฟังเพลงเพลินๆเอาอะไรเงี้ยเนาะ ก็อันนี้เนี่ยเป็นฝั่งขวาที่โฟมอ่ะเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะครับผมถ้าที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันดีกว่านิ้วมือมากอะแล้วมันเหมือนแบบถึงจริงๆอะไรแบบเนี้ยยกกระชับพวกโหนกแก้มหรือกระเปาะแก้ม แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบการดันเหนียงขึ้นขึ้นมา ซึ่งฝั่งหนึ่งอ่ะใช้เวลาประมาณแบบสองนาทีครึ่ง เดี๋ยวจะให้ให้ดูกันสองฝั่งเลยละกันเนาะ อันนี้ก็เป็นฝั่งที่เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย แต่รู้สึกว่าแบบทำแล้วยกขึ้นเลยนะ เหมือนแบบมันกระชับขึ้นนิดนึงอะฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันยังมีความแบบยัวยัวอยู่เลยเห็นปะอ่ะเดี๋ยวลองทำอีกข้างหนึ่งให้ดูแล้วกันนะว่าว่ามันจะยกเลยหรือเปล่านะครับผม คือตอนนี้ก็รู้สึกแบบฟินอะ <laughs> รู้สึกแบบผ่อนคลายผิวหน้ามาก ได้ได้กระตุ้นจริงๆ แล้วเหมือนแบบผิวหน้า flow มากอะตอนนี้คือเหมือนหน้าเริ่มแดงขึ้นมาแล้วนะนิดนึงนะเนี่ย เออ มันเป็นเหมือนแบบการ การขับลมไล่ลมที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมเนี่ยคอเริ่มแดงแล้วแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับผมอันนี้คือเป็นแบบเรื่องปกติ ก็เสร็จแล้วเนี่ยใครที่อยากจะทาสกินแคร์อะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะจบเท่านี้เลยก็ได้นะครับผมส่วนตัวแล้วโฟมคิดว่าโฟมทาสกินแคร์ทาเซรั่มไปแล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะลงเครื่องนวดไปโฟมก็น่าจะโอเคแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ตึงๆขึ้นเหมือนกันนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมันมีความยิบยิบในผิวอะมันเหมือนแบบเลือดลมมัน flow มันเหมือนแบบเลือดแบบกำลังสูบฉีดอยู่นะตอนนี้ใต้ผิวนะครับผมก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะแนะนำว่าไม่ควรขูดเกิน สามถึงห้า นาทีก็น่าจะพอแล้ว แต่ว่าหรือว่าใครที่อยากจะนวดผ่อนคลายก็ใช้พลังงานความร้อนที่น้อยนิดนึง การสั่นที่น้อยนิดนึงก็สามารถใช้ได้ถึงประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเลย นอกจากนี้เนี่ย fuli ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับบริเวณอื่นๆของร่างกายได้อีกด้วยนะครับผมสามารถใช้พลังงานความร้อนกับพลังงานการสั่นที่มากกว่าการใช้กับใบหน้าก็ได้ แล้วก็ใช้เวลาที่มากกว่าใบหน้าก็ได้ เอาตามที่คุณแบบรู้สึกว่าแบบเออมันหายปวดคลายกล้ามเนื้อได้แล้วเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้เลยตามช่องทางที่โฟมขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะไปจิ้มคลิกลิงก์ใน description ก็ได้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บ๊ายบาย